อย่าให้โดนตาเขาอะ ค่อยๆโรยสายตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวออยพาเพื่อนๆมาดูอึ่งนะคะ ที่เมื่อคืนนะคะออยได้เอาอึ่งมาปล่อยเอาไว้ในสวนผักหวานนะคะ เพื่อที่จะให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะคะ ให้เขามาออกลูกออกหลานแถวนี้นะคะ เพราะว่าสวนผักหวานจะมีความชุ่มชื้น แล้วก็มีใบไม้ที่หมักหมมไว้ในนี้เยอะเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีความชื้น ซึ่งสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็อึ่งเขาจะชอบอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวออยจะพาเพื่อนๆมาดูค่ะว่าเขาจะอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเป็นวันพระเนาะเป็นวันพระออยก็ได้อึ่งมาเยอะเลยนะคะ ทุกคนช่วงฝนตก ฝนตกแล้วอึ่งออกนะคะ ก็เลยได้มาหลายตัว แล้วก็มีอึ่งไข่นะคะ ทุกคนมีแต่อึ่งไข่เลยที่ได้มานะคะ ก็เลยเอาเขาไปไว้ในกะละมังก่อน พอเอาไว้ในกะละมังเสร็จนะคะ แล้วก็เราก็หาที่ให้เขาอยู่นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าให้มาอยู่ในสวนผักหวานนะคะสวนผักหวานเพราะว่าจะมีความร่มรื่นนะคะ นี่ค่ะออยพามาดูนะคะ นี่สวนผักหวานจะมีความร่มรื่น แล้วก็พื้นดินนะคะ ก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวออยจะพาไปดูพื้นดิน แล้วก็มั่นใจว่าการที่เราจะเอาอึ่งมาให้เขาอยู่ในนี้เขาก็น่าจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแพร่ลูกแพร่หลานได้นะคะ เดี๋ยวออยจะพามาดู ตรงนี้นะคะจะเป็นสภาพดินนะคะ สภาพดินในสวนผักหวานนะคะ จะมีความชุ่มชื้นนะคะ และเราก็รดน้ำบ่อยด้วย ดินก็จะมีความชุ่มชื้นเหมาะแก่ พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะเขาก็สามารถที่จะมาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างอึ่งเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาอยู่แล้วก็สามารถที่จะมามุดดินอยู่ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ ชื้นนะคะ เขาอยู่แถวนี้ก็จะปลอดภัย เดี๋ยวพาไปดูอึ่งนะคะ เดี๋ยวพามาดูอึ่งว่าเขายังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวออยจะมาดูนะคะว่าวันนี้อึ่งเขายังอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าได้อึ่งมาหลายตัวออยก็เลยเอามาปล่อยไว้ในสวนนะคะ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าเขาอยู่หรือเปล่า อยู่ไหมเอ่ย เดี๋ยวมาดูว่าเขาอยู่หรือเปล่า เอาเขาไว้อย่างดีเลยนะคะ เนี่ยโอ้โห มีทั้งทรายมีทั้งใบไม้นะคะ แต่ธรรมชาติให้เขาอยู่ ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขอมาดูแวบๆนะคะ เดี๋ยวมาดูแวบๆอยากให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติของเขา โอ้ย เดี๋ยวนะก่อน เห็นหรือเปล่าเนาะ อยู่หรือเปล่าเนาะ อุ้ยมุดไปหมดแล้วค่ะทุกคน ไม่อยู่แล้ว อุ้ยมีอยู่นะคะ มีอยู่ อ่ะ ไปบ้างอยู่บ้างนะคะ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติของเขา แถวนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสวนผักหวานแล้วก็ ชุ่มชื้นนะคะ ชุ่มชื้น อึ่งเขาก็จะมาอยู่แถวนี้ให้เขามาออกลูกออกหลานอยู่แถวนี้นะคะ นี่ จะร่มรื่นนะคะ หลังจากที่เรามาดูอึ่งแล้วนะคะ ทุกคนรู้ว่าเขาอยู่ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บผักหวานต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้มีเก็บผักหวานให้ลูกค้านะคะ เขามาสั่งผักหวานเดี๋ยวจะต้องได้ไปเก็บนะคะ เพราะช่วงนี้เขาได้ไข่มดแดงกันเยอะเลยนะคะ ได้ไข่มดแดงกันเยอะก็เลยอยากกินผักหวานออยก็จะมาเก็บผักหวานสดๆนะคะ เดี๋ยวออยจะให้ดูผักหวานนะคะ นี่ นี่ค่ะ สวยนะคะ ยอดกำลังสวยๆเลย นี่เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวโน้มมามากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหัก สวยมากเลย ผักหวานประมาณนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ ทุกคนกำลังอร่อยเลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ จะสวยยอดอ่อน พื้นที่ตรงนี้เราปลูกผักหวานไว้ประมาณ1,000กว่าต้นนะคะ1,000กว่าต้นที่ปลูกเอาไว้ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ปลูกเยอะขนาดนี้นะคะ พื้นที่อยู่ประมาณ1ไร่กว่าๆนะคะ แต่ว่าหลุมหนึ่งเราก็จะปลูกไว้ประมาณ3ต้น4ต้นนะคะ3ต้น4ต้น ปลูกจากเมล็ดนะคะ ทั้งสวนเราจะปลูกจากเมล็ดทั้งหมดเลย นี่ต้องรีบเก็บนะคะ โอ้ยอดกำลังงามเลย สวยๆเลย ต้องเด็ดให้ถึงโคนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเด็ดไม่ถึงโคนแล้ว เดี๋ยวผักหวานเขาจะงอกช้านะคะ ออกมาช้าเราก็ต้องเก็บอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่กำลังสวยๆเลย เดี๋ยวอ้อยขอตัวไปเก็บผักหวานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ